นางสาวปิยภรณ์ สุขปุณพันธ์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2522 ที่ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา อายุ 44 ปี ปัจจุบันพักอาศัยอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์
อำเภอเมืองนครปฐม
จังหวัดนครปฐม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปฐมวัย จากโรงเรียนกรับเพชรศึกษา อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนวิเชียรชม อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา จาก
โรงเรียนวรนารี
เฉลิม อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา จากสถาบันราชภัฏสวนสุนันทา กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2547 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบางแค เนื่องสังวาลอนุสรณ์ สำนักงานเขตบางแค สังกัดสำนักการศึกษา กรุงเทพมหานคร 16 กันยายน 2554 ย้ายมาทำงานที่โรงเรียนวัดพระปฐมเจดีย์ มหินทรศึกษาคาร อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 ในตำแหน่งครูคศ1 2 มิถุนายน 2558 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการ โรงเรียนวัดลำลูกบัว บุญศรีประชานุกูล อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 16 พฤษภาคม 2561 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนละเอียดอุปถัมภ์ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 20 ตุลาคม 2563 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดเกาะวังไทร กิตติวัฒนาคาร อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 และปัจจุบัน 2 เมษายน 2567 ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 ผลงานและประสบการณ์การทำงาน ปี 2562 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการ จากการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเปกอวอร์ด ระดับชาติ ครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 ปี 2562 ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานของสพฐ ในการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ปรับปรุงแนวทางการดำเนินงาน ตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พ.ศ. 2545 เกี่ยวกับนักเรียน การรับนักเรียน การจำหน่ายนักเรียน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2563 ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานของสพฐ ในการพิจารณาจัดทำแนวปฏิบัติให้พนักงานราชการ ไปปฏิบัติงานนอกเหนือจากเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้าง